เชิญค่ะเชิญเชิญกาแฟจริงใจ นี่ ชงกาแฟจริงใจนะคะ แทนอาหารมื้อเช้า ค่ะ นี่กาแฟจริงใจนะคะกาแฟจริงใจ ชงนะคะดูวิธีชงกาแฟจริงใจ รสขมไม่มีน้ำตาล นี่ กาแฟจริงใจนะคะกาแฟจริงใจ ไม่ต้องกินข้าวนะคะกินกาแฟจริงใจวันละสองซองนะคะ ไม่มีวันหมดนะคะไม่มีวันหมด เอ อาร์ โอ ส่งมาตลอด แบบไม่มีน้ำตาลค่ะไม่มีน้ำตาล นี่ หากใครไม่มีจริงใจก็รีบซื้อรีบสั่งเลยนะคะจริงใจกินแล้วมันทำให้จริงใจเลยล่ะค่ะ
ตกนี่คือแบบว่าถ้าหากไม่สำเร็จใช่ไหมเออประเทศก็ไม่สำเร็จเหมือนกันค่ะ
ปรากฏว่าทุกคนตอบรับตรงกันว่าขยับเข้าไปอีกสิบห้าวัน
มีเวลาให้ได้หายใจกันหายใจเนี่ยคือทำอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
นี่ได้แล้วเสร็จสิ้น นี่คือรสชาติของกาแฟจริงใจ รสขมไม่มีน้ำตาล ไม่มีน้ำตาลทำกับน้ำมันมะพร้าว
เต็มแขน
เป็นเช่นนั้นมาดูนี่
ย่อยอาหาร กินแล้วย่อย สลายหน้าท้อง
นำร่องของประเทศไทย
ทำให้หน้าท้องยุบนะคะ
มาดูก่อนเริ่มต้นหนึ่งกรกฎาคมคือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะหลังจากนั้นสิบห้าวันก็คือสมุยแซนด์บ็อกซ์นะคะเป็นสมุย plus model แล้วกันพูดแบบนี้หลังจากนั้นสิบหกสิงหาคมเนี่ยก็คือเขาก็มีการเปิดในพื้นที่ที่เชื่อมโยงกับทางภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นสุราษฎร์ธานีกระบี่พังงานี่เปิดไปแล้วนะคะ
เปิดไปแล้วนะครับสมุยพังงาเกาะเต่าพีพีเกาะไหงไล่เลเขาหลักเกาะยาวพื้นที่เหล่านี้เป็นแซนด์บ็อกซ์แล้วเพียงแต่ว่าแต่ละ
วันหยุดค่ะวันหยุด วันหยุดกินกาแฟจริงใจ ไม่ได้หยุดนะคะวันนี้ เพียงแต่ว่าเมื่อวานทำไว้แล้วแล้ววันนี้ก็เลยหยุดทำชดเชยไว้แล้วนะคะ หาคนจริงใจไม่ได้นะคะเลยต้องมาพึ่งพากาแฟจริงใจนะคะ ตอนนี้หาคนจริงใจยากมากนะคะ ได้กินไอ้ตัวนี้แล้วปลองจะมีคนมาจริงใจด้วยค่ะ
ทีนี้มาวันที่หนึ่งตุลาคม
อันนี้ เรามาไลฟ์สดกันเล่นๆนะคะ แค่คลายเครียดไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยมาไลฟ์สดกันเล่นๆ จะโชว์ให้ดูว่ากาแฟจริงใจ นี่นี่นี่ เยอะแยะ นี่ อันนี้นะคะ ฝันทองชอบกินนะคะอ่าแก้โรคหอบนะคะหืดหอบหืดหอบ นี่หืดหอบนะคะไม่ต้องห่วงฝันทองนะคะเมื่อก่อนโอ้โห หมอนรอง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 อย่างนี้ จะตายเลยนะคะจะตายไปโรงพยาบาลไปพ่นอยู่โรงพยาบาลอยู่เป็นประจำเลยค่ะไอ้กาแฟจริงใจนี่มันช่วยได้จริงๆเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง เราสั่งมาเราก็กินหมดนะคะไม่มีวันหมด ไม่มีวันหมดเพราะเราทำ เอ อาร์ โอ ไว้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคน ที่เข้าชมในนี้นะคะมีจริงใจกันหรือยังอ้าวธีรดาธีรดามีจริงใจหรือยังอ่ะลูกปี๊ดกินแล้วมันจะจริงใจ ไม่ต้องตามนะคะกินแล้วมันจริงใจค่ะลูกปี๊ด มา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 ชงกันเมื่อกี้ชงไปแล้วนะคะกินไปหมดแล้วนะคะนี่ เกลี้ยงแล้วนะคะ หรือว่าจะชงให้ดูมาอีกครั้ง บางคนยังไม่รู้จักกาแฟจริงใจเลยนะคะ จะบอกให้ นี่ จริงใจนะคะจริงใจ สั่งได้นะคะ สนใจสั่งได้ค่ะ เบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สี่ ห้า ศูนย์ เจ็ด สาม หก ห้า แล้วก็ น้ำร้อนนะคะแก้วสวยนะคะแก้วสวย แก้วสวยเหมือนกับเราเลยนะคะเราก็สวยนี่นี่นี่อายุก็ห้าสิบสามแล้วนะคะอายุห้าสิบสามแล้วนะคะ
เฮ้ย
ดูหน้าตาก่อนนะคะ เหมือนกับเด็กอายุสามสิบหกยังไงอย่างนั้นนะนี่ฝรั่งมันว่าเราอายุยี่สิบเก้านะคะ บางคนก็ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ตอนนี้มันมีสิวนะคะสิวนี่ไม่ต้องห่วงนะเรากินจริงใจไปเรื่อยๆมันก็หมด สิวมันก็ไม่มีไปเรื่อยๆนะคะ ไอ้สิวอ้อโลนะคะสิวนี้สิวอ้อโล
ก็ไปบอกเมย์เอาเสียง
สิวกลางคืนนอนกลางคืนนะคะ ตีสี่ตีห้า นอนกลางคืนนะคะตีสี่ตีห้าสิวขึ้นมานะคะสิวขึ้นมาเขาเรียกว่าสิวอ้อโลค่ะโอ้อะไรล่ะธีรดามากินจริงใจนี่ ไม่ต้องห่วงของเธอมาเอาสิใต้บันไดมีอยู่นะ มาเอาของใต้บันไดแล้วจะให้จริงใจไปเลยสองซองให้จริงๆนะทีนี้ สองซองรู้ไหม ซองละ
เรียนไม่รู้เรื่องเลย
ยี่สิบบาท ซองละยี่สิบบาทเลยนะคะเนี่ย ค่ะซองละยี่สิบบาท นี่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 จริงใจซองละยี่สิบบาทค่ะ
ล้าก็เลยทีวี
นี่ นี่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 
ผู้มีโรคประจำตัว สองแสนแปด บุคลากรทางการแพทย์ สองแสนหนึ่ง เจ้าหน้าที่ด่านหน้านะคะ
รสหวานไม่มีนะคะรสหวานไม่มีว่าจะเอาไหมดูก็ไม่มีรสหวานทำยังไงดีอะ ไม่เป็นไรคนพูดหวานอยู่แล้ว
ไปเราไปดูต่อแล้ว
น้ำร้อนน้ำร้อนก็ทำจากน้ำชาจริงใจ
คุณวิลาสินี ดี อี เอ
นี่ ชงโอจริงใจนะคะ
พังแค่ฉีดวัคซีนไม่พอ ดำเนินการ
ฮ่าฮ่าทีละดา
เอ ที เค แปดจุดห้า ล้านชุด
ปูชุนจาง พุงนะคะพุง นี่ พุงเยอะนะคะพุงเยอะ กินเข้าไปมันสลายย่อย ย่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้เราทำงานกลางแดด ขึ้นฝ้าขึ้นสิว แล้วก็นอนดึกตีสี่ตีห้านี่ถ้าเป็นคนอื่นนะคะเป็นลมตายชัก วันก่อนเป็นลมตายชักอยู่ที่หลังวัดโคกแล้ว พอดีได้เกสรดอกไม้เกสรดอกไม้เอาไว้ดูนะมันดียังไง
ที่ไหนนะคะจะแจกณชุมชนแออัดและตลาดรวมถึงขนส่งสาธารณะร้านเสริมสวยร้านนวดสปาแจกให้กับคุณครูอาจารย์นะคะผ่านผู้ประสานงานชุมชนอย่างเช่นอสม
นี่นี่ นี่เกสรดอกไม้ กินแล้วผิวสวยนะนี่นี่นี่เมื่อก่อนดำดำ ผิวสวยกินเกสรดอกไม้ทีละดาต้องมากินนะ ตัวนี้เนี่ย นี่ เดี๋ยวผิวสวยเดี๋ยว แฟนสามีจำไม่ได้ละ นี่
แต่ว่าเขามีข้อกำหนดนะคะ
กินเข้าไปเหมือนไข่มด มันกรุบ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 เข้าไปในนี้ นี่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  ไม่เชื่อ รู้ไหม อะไร เอามาแบ่งมั่ง <laughs> มีมีอยู่สามซองแล้วนะ สามซองแล้วนี่นี่ สามซองสามซอง ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อใหม่ทีละดาจะแบ่งด้วยเหรอ
ที่จะโถมลงไปใส่แบงคอก
นี่
และคนไทย
โบตานิคอน
ดูที่เดือน
นี่นะ นอนดึกตีห้าตีหกหวังอีอ้อโลคุยกับผู้ชายอยู่ คุยกับผู้ชายใช่เนี่ยสิวขึ้นเห็นไหมสิวขึ้นแต่ตอนนี้มันเริ่มจางหายแล้วนะไปซื้อยาทาสิวมา หลอดละสามสี่ร้อย มันก็ไม่หายนะ สงสัยมันจะหายกับไอเนี่ย กินไปเรื่อยๆนี่หน้าตานะคะหน้าตาเห็นไหม
เช่นเดียวกันถ้าไม่มาเดือนนี้ ถมไปในเดือนหน้า
ไม่ได้แต่งหน้านะคะไม่ได้แต่งหน้า
ครึ่งเดือนแรกด้วยนะ
นี่ ดูดูดีๆนะคะ คนไม่แต่งหน้านะคะ
ตุลาคมที่จะเป็นเดือนของประเทศไทย
เห็นไหม
ค่ะ
นี่
ชิโนแวค
ไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยนะเดี๋ยวหาว่าแต่งหน้าแล้วมาออก
ยี่สิบสี่
ไลฟ์สดอีกไม่ใช่นะคะเนี่ย เมื่อคืนนอนตีห้าครึ่งนะคะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาไม่ได้กินข้าว
ให้คนใน
กินกาแฟจริงใจไป
ไม่งั้น
สองซองนะคะ
เพราะสองล้านของไฟเซอร์
แล้วก็มีตัวช่วยนะคะมีตัวช่วย
ตอนนี้มา
ตัวช่วย ตีระดาจะเอาเดี๋ยวเอาไปแบ่งให้พรุ่งนี้ แค่ซองเดียวนะเพราะมันหมดแล้ว อืม ในนี้ก็หมดแล้วนะ อันนี้หมดแล้วนะจ๊ะเขาไปฉีดยามาวัคซีน จะเป็นลมแล้วก็อ้วก
ก็ยี่สิบสามล้านเป็นตัวเลข
ยายนะคะยาย
แล้วก็เป็นตัวเลขของ
ซึ่งเป็นแม่ของข้าพเจ้า อ้วกลาก กินในนี้ไปเหลืออยู่แผงสุดท้าย
โมเดอร์นาล่าสุดเนี่ย
อาการดีขึ้นนอนพูดจาไปดูด่ะ ด่าคนได้แล้ว
อ่า
เมื่อก่อนนอนซุ่ม หวยออกยังไม่ได้ซื้อนะจ๊ะหวยออกยังไม่ได้ซื้อ พอเบี้ยหมดแล้วมากินในตัวนี้หมดแล้ว โบตานิคอนหมดแล้วหวยออกอดไปตาหวยเออ
นี่คือวัคซีนทั้งหมดที่จะมา แต่มันจะมา
ซื้อซื้อฝากซื้อด้วยก็แล้วกัน เกลี้ยงเลยนะคะเกลี้ยงกล่องเลยนี่นี่นี่
กันยากำหนดว่ายังไง
กันยา
หมดเกลี้ยงกล่องไม่มีแล้ว
เปอร์เซ็นต์ของกลุ่มเสี่ยง
คนที่เข้ามาดูรายการนี้ ไลฟ์สดนี้ไม่เคยไลฟ์สดให้ใครดูนะคะไอ้นี้ เมื่อคืนนอนตีห้าครึ่งตาโบตาโบก็เลยออกมา กูกินจริงใจดีกว่า กินไปสองพองนะนี่สมองหัวนะหมาหมาเห่าหน้าบ้าน นกหูชิบหายเลยนอนไม่หลับ อืม คนบนเขาไม่มานะจ๊ะคนบนเขาไม่มาสงสัยมันนอนดึกเมื่อคืนคุยกันรุ่งอ่า บอกเคล็ดลับ เฮ้ยบอกไม่ได้บอกไม่ได้เดี๋ยวมีคนอื่นรู้ คนบนเขา นอนคุยกัน บนคนบนเขา ว่าจะให้คนบนเขากินด้วยนะ รู้ไหม มันดีอย่างไร ของตายนะคะของตาย ขึ้น นี่แหละคนบนเขาชอบ ตีระดาพรุ่งนี้ให้หนึ่งซองเลย กินกินได้ยังไงตัวนี้ ยังไม่กิน ธีรดานี่ตามธีรดาโดยเฉพาะเลยนะกินเลยยังตัวนี้ยังไม่ได้กินใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูให้ทดลองดูหนึ่งซองพรุ่งนี้อย่าลืมนะจ๊ะว่าซองห้าสิบห้าบาท
ภูมิคุ้มกันในตัวเองประมาณ
ซองห้าสิบห้าบาทครึ่งของร้อยนะจ๊ะ ถ้าไม่ใช่ฉัน ไม่ให้กินนะจ๊ะ
ตรงนี้ต้องทำให้เสร็จ ตุลาคม
แล้วแล้วมีอะไรจะถามแม่วันนี้ อืมวันนี้นะเมื่อวานวันหยุดทำไปแล้วแล้ววันนี้หยุดชดเชย อืม หยุดชดเชย แล้ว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 ดูหน้าตาก่อนนะสิวขึ้นเยอะนี่ตรงนี้ นี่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 สิวขึ้นเยอะแต่ตอนนี้มันมันหายยังอ่ะดูสิเราดูเองไม่ออกนะต้องให้คนอื่นดูให้ดูหายยัง มีกี่เม็ด สี่ห้าเม็ด อ่า
คุณหมออาจารย์ประสิทธิ์วัฒนา
หน้าตาไม่ได้แต่งหน้านะจ๊ะไม่ใช่ไก่นะจ๊ะ
เมื่อวานนี้
ขนสวยแต่งหน้าทุกวันอันนี้ไม่นะจ๊ะไม่หน้าตาโมลงโมลง เข้าใจกับว่าโมลงโมลงมา
เข้ามานะคะเพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยเขา
โมลงแต่ก็จริงใจนะ แต่ว่าแปลกนะ
ทั้งประเทศ
เราหน้าตาโมลงโมลงแต่ในคนชอบจังใส่ คนเปลือกคนใส่จัง พวกฝรั่งชอบ คนโมลงโมลง
เห็นไหม มันจึงมีข้อถกเถียง
ธีรดาแล้วก็
ในขณะที่วัคซีน
ลูกบิดเอามาชมหนึ่งคนเลี้ยว ใครอ่ะ
และถึงมือคนน้อยปัญหา
ไม่ใช่คนบนเขา เข้ามาแล้วหนึ่งคน
สิ่งที่ห่วงคือ
พวกหมูเด็ก พี่ตาลตอนนี้ชมอยู่ไหมอ่ะ นี่พี่ตาลนั้นเราบอกหลายครั้งเนี่ยนะให้กินจริงใจเข้าไปอย่าไปกินกาแฟท้องตลาดเข้าใจไหม เราจะบอกเคล็ดลับให้นะกินกาแฟท้องตลาดนะ เคยกินนะเมื่อก่อนเราเคยกินกาแฟท้องตลาดพี่ตาลรู้ไหม อ้วกแล้วก็ลากออกมา เมื่อก่อนไม่เคยกินนะ ลองกินดู แล้วก็อ้วกลากออกมาวันก่อนนั้นไปกินชาเย็นเนี่ยชาเย็นนั่นกินประจำนะว่ายอมรับว่ากินชาเย็นเป็นประจำแต่ตอนนี้เลิกแล้วยังไม่เลิกสนิทนะ แค่เลิกเบาๆยังมีตอนเย็นยังมีซื้ออยู่ถุงสองถุง นี่รู้ไหมเลิกได้เพราะใครพี่เยาเป็นคนบอกให้เลิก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 พี่บุญก็บอกว่ายังไม่ต้องกินไม่ต้องกินเลิกแต่มึงกวนมึงกินแล้วมึงนอนไม่หลับอย่างง้นอย่างนี้ก็เลยเลิกตอนเช้ากินโอวัลตินเย็นนะคะนั่นแหละโอวัลตินเย็นตำพิษ อ้วกลากไปทั้งถนนเลย งานพอทำงานหนักมันทำท่าจะเป็นลม อ้วกเต็มถนนเลยวันนั้น ก็เลยได้ได้เนี่ยช่วย นี่ เกสรดอกไม้เนี่ยช่วยได้นะดีดาดา เกสรดอกไม้นี่ช่วยได้การเป็นลมกินสองซองวันนั้นท้องว่าง อ้วกอ้วกไปหมดแล้วลากออกไปหมดแล้วแล้วมาได้เกสรดอกไม้นี้ไปสองซองท้องว่าง โอ้ยสบายนอนหลับตั้งแต่ตอน ตอนเย็นนะ โอ้ไม่ใช่ตอนเย็นนอนหลับตั้งแต่สิบโมงครึ่ง แล้วก็ยาวไปถึงตีสามเลยนะ ตกใจตื่นนึกว่าเอ้าแล้วทำไมกูนอนตั้งแต่ตีสามไม่มีใครปลุก ตกลงตีสามวันเย็นนะคะตอนเย็นนะคะตีสามตอนเย็นนึกว่าตีสามหัวรุ่งตกใจแทบตาย และนี่ไอตัวช่วยมันทำให้นอนหลับสบายเลย เกสรดอกไม้ตัวช่วย เนี่ยจะให้พวกเทศบาลลองดูแต่ว่าคนเทศบาล ก็อย่างว่านะนู่นนี่นั่นหลายเรื่อง มึงกินแล้วเป็นยังไงเอาตามเราก็บอกไปว่ากินดีอะไรอย่างโน้นอย่างนี้เอาไม่เชื่อล่ะ ก็คนเรามีสิทธิ์ไม่เชื่อ ช่าง เรากินคนเดียว บอกต่อ อืมบอกต่อใช่บอกต่อ มีคนกินด้วยนะตอนนี้เทศบาล แล้วตำรวจตำรวจนั่น นี่นี่นี่เล่าเคล็ดลับให้ฟังนะ ตำรวจ มันเรียกมาถามว่ากินอะไรนี่กินเดินกินแล้วก็ แกะ แกะแล้วก็มากินกินกิน จะเป็นลม มันบอกว่ากินอะไรบอกว่ากินยาบ้ากินยาบ้าชนิดที่ร้ายแรงที่สุดติดแล้วไม่มีวันหลุด รู้ไหม ตำรวจมันอยากรู้อยากลองว่ายาบ้าอะไรวะเทศบาล กินยาบ้าอะไรนี่ มันสงสัย มาดูตกลง มันจะกินด้วยยาบ้านี่บอกว่ากินแล้วติดติดแล้วรู้ไหมเดินทั้งวันเลย มีแรง เอามาดูดิเอามาให้ดู แล้ววันนั้นไม่ได้พกซองนี้ไปนะไม่ได้พกไปซอง เอาแค่ตัวนี้ไป บอกว่าผลิตภัณฑ์ที่เรากินอยู่เป็นประจำก็ถามว่าเราอายุเท่าไหร่แล้ว เราบอกว่าอายุสี่สิบหกแล้วไม่เชื่อนะมันบอกว่าสามสิบกว่ากว่าไหมอ่ะ ดูแต่ ต้อง สามสิบกว่ากว่านั่นนะสิบปีนั่นนะ เราอายุ น้อยลงไปตั้งสิบปีนะจากสี่สิบกว่าเหลือสามสิบกว่าอายุลดลงนะ ใช่ แล้วหน้าตานี่หน้าตาปกตินะไม่ได้แต่งหน้านะ นี่คิ้วก็ไม่ได้แต่ง ปากก็ไม่ได้แต่ง มันมีสิวใช่มันมีสิวแล้วเรานอนดึกตีห้าตีหกมันก็ต้องมีสิวอยู่แล้ว อืมใช่แล้วนี่ วันนี้นะมาคุยมาคุยเรื่องโปตานิก้อนแล้วก็โปตานิก้อนตัวนี้ แล้วก็ เกสรดอกไม้ตัวนี้ แล้วก็ กาแฟจริงใจตัวนี้ กินนี่กิน สามตัวนี้แล้วก็ชาซูรุน นี่ ชาลูซุนชาลูซุนชา หกร้อยหกร้อย ราคาสมาชิก ย่อยทำให้ร่างกายเมื่อก่อนนะ พุงเยอะ แล้วกินกินนี่ก็ไปกินกินซูรุนชาไม่มีไม่ไม่ ไม่ได้เอามานานำมันหมดแล้วทิ้งขยะไปแล้วว่าจะเอาไหมดูหน้าตามันเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้ดูไม่ได้แล้วนี่ เอาจอยจอยเออนี่ให้จอยกินตัวนี้เลยสวย สวยนานยาวนาน สวยจริงนะถ้ากินตัวนี้นะกินเป็นประจำนะผิวพรรณสวยนะแต่เรานั้นตากแดดทุกวันเลยจะให้สวยมาจากไหนกันล่ะต้องกินทุกวันทุกวันเลย แต่นี่เรากินกินเรื่อยๆเราไม่ได้กินทุกวันหรอกที่กินอยู่เป็นประจำก็ นี่ โบตานิคอนแล้วก็ กาแฟจริงใจถ้าใครอยากสวยก็ต้องกินตัวนี้ จริงจอยสวยจริงนะไม่ได้บอกไม่ได้นี่เคล็ดลับนะเคล็ดลับของผู้หญิงเลยนะ คนท้องก็กินได้ กินได้ ใช่ นี่ ลองซื้อดูวันหลังเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมากล่องหนึ่งแล้วมาแบ่งกันกินดูก็ได้ มันมีอยู่ตอนนี้มีอยู่สองซองแล้วหมดแล้วสองสามซองเดี๋ยวจะเอาไปให้ลองกินดูตกประมาณซองหนึ่งห้าสิบกว่าบาท กินดูแล้วจะติดใจพี่บนกินนะยังติดใจเลย บอกว่ายังยังอีกไหมสาวปิวยังอีกไหมเอาไหมพี่อีกซองดิพี่ติดใจกินไปครึ่งซองเองนะก็ พี่บนนะร่างกายอ่อนแอนะ ทำท่าจะเป็นลมด้วยนะวันนั้นบอกว่าเอาเอาตัวช่วยไปกินตัวนี้ไปดู กินเกสรดอกไม้ไปดูพี่บนกินเข้าไปนะครึ่งซองเองนะไม่ไม่ถึงซองนะ ร่างกายก็ดีขึ้นนะแล้วก็เออมันดีจริงนะสาวปิวนะมึงซื้อมาแบ่งกันกินมั่งไม่ต้องให้ซื้อยกกล่องนะพี่เก็บเบี้ยไว้ทำอย่างอื่นก่อนเอามาแบ่งกันกินก่อนสี่ซองห้าซองก่อนเอาไปแล้วนะคะตอนนี้สี่ห้าซองวันก่อนให้แบ่งไปกินดู ติดใจจังแหละจอยได้จอยกินเข้าไปเนี่ยจะติดใจ ใช่เดี๋ยวจะพาไปโฆษณาที่บ้าน พาไปถึงบ้านเลยนี่หน้าหน้าตากล่อง กล่อง นี่เห็นไหม อืม เห็นไหมจอยนั่นอยู่สวยอยู่แล้วถ้ากินเข้าไปก็สวยกว่าเก่าเลย เราคนโนมลุหน้าตาไม่สวยหรอกแต่ว่า กินแล้วมันจริงใจ นี่นี่นี่อายุสี่สิบกว่าสี่สิบหก ตอนนี้ ถ้าดูดูดีๆนะ ตอนนี้ก็ ตกประมาณ สามแปดหรือว่า ไม่ถึงสี่สิบ หรือว่าสี่สิบสี่สิบสี่สิบห้าดีแต่ฝรั่งมันว่าเรายี่สิบเก้า
เนี่ยผู้ประกอบการก็ยินดีที่จะเลื่อนออกไปก่อนถูกต้องไหมคะ
ยี่สิบแปด ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้แต่ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ตาปากนะ นอนนอนตีห้าครึ่งตื่นมาตีสิบเอ็ดแล้วก็ ล้างหน้าเสร็จ ก็มาชงจริงใจกินสองซอง ท้องว่าง ไม่กินข้าวตอนเช้า นี่ถ้าไปร้านโกตอนเช้าก็กินโอนตินเย็นละ วันนี้ไม่ได้กินอะไรดี แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นลมแน่เพราะวันนี้กินกาแฟไปแล้วสองซอง นี่ก็จะมาบอกแบ่งปันประสบการณ์นิดๆหน่อยๆที่เราประสบการณ์มาว่าเรานี่อยู่ยังไงนอนตีสี่ตีห้าตีห้าครึ่งแล้วไม่ หน้าตาหน้าตาโบนี่นี่นี่เห็นไหมหน้าตาโบแต่แต่ร่างกายมันก็ยังดีนะเรายังทำงานไหวอยู่ เพราะเรามีตัวช่วยไง ถ้าถ้าเป็นคนธรรมดาไม่ได้กินอะไรไป ไม่ได้กินโบตานิคอนนี้ก็ไปนะแล้วก็ไม่ได้กินเกสรดอกไม้นี้ก็ไปนะ ไม่ไหวหรอกร่างกายของมนุษย์เรา นอนนอนนอนดึกใช่ไหมนอนดึกแล้วก็มากินตัวนี้มันก็ทำให้เรามีพลังขึ้นมา ถ้าเราไม่กินของเสริมอาหารอะไรนี่นะ ไม่ไหวหรอก ป่านนี้หน้านี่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 ดูดูคิ้วมันเป็นสิวนะสิวมันมันมันไม่สำคัญอะไรหรอก ดูคิ้วสิขย่อนขย่อนหรือยังดู ยังไม่ขย่อนนะเห็นพี่โยบอกว่าถ้าคิ้วตรงนี้
อ๋อตัว ตัว
ขย่อนขย่อนสามเส้นนั้น
มานี่เลย
มัน คือว่าเราอะไรอะเครียดเครียดแล้วก็แก่แก่เกินวัย แล้วแล้วนี้เราไม่มีนะมีแต่สิวสิวนี้ช่วยไม่ได้เพราะเรานอนดึก
อืมไปไม่ก็เดียว
สิวโอโล เอาล่ะ ตอนนี้ก็
เดียว
ทุกคนมาดู
มันโตแล้วมันโต
ไล่เล่นเล่นไล่ดูเล่นเล่น
โอ้อยู่ด้วยมันโต
ไม่รู้จะทำอย่างไร นอนตื่นขึ้นมาไม่รู้จะไปไหนก็เลยเอากาแฟจริงใจมาชงสองซองแล้วก็เอามาเอามากดไลฟ์สดดู
บอกว่าอยู่ด้วยมันโต มันโตโตแล้วนี่ ต้นภาษาอะไรกู
ก็ดี
อังกฤษอ๋อ
ทุกคนที่มาชมที่นี่ก็
เก่งอังกฤษนะกู
ขอบคุณ แล้วก็ขอให้จริงใจไปทั้งปีทั้งชาตินี่ ขอบคุณที่ได้เข้ามาเข้าชมนี่เราสาขาหน้ารวยหน้ารวยทำเทศบาลหกสิบ หกสิบกว่าปีแล้วนะแต่ตอนนี้ของน้อง คนอื่นเขาคิดว่าน้ารวยอายุห้าสิบห้าอยู่ ห้าสิบห้าหรือ น้ารวยนะเอาเอาเอายาสีฟันของจริงใจนะ ทาหน้า ทา ทาหน้าทาคิ้วทา
เลย เอ้า
ทาเมื่อก่อนน้ารวยนะ
รถมันมือเปล่านี่ไง
นะ หน้ารวยเป็นฝ้าตอนนี้มันเสียงดังนะที่บ้านเพราะไม่ได้ไปไล่อยู่ข้างบนไล่อยู่ข้างล่าง มันเสียงดังเสียงลูกมันหนวกหู แล้วก็ ฝ้าขึ้นเต็มเลยเต็มหน้านะรวยเลยว่าหน้ารวยกูไม่รู้ทำยังไงดีแล้วนะหน้าหน้าขึ้นฝ้าไม่รู้จะทำยังไงดี กู มึงหาวิธีให้กูตา บอกว่าหาวิธีอะไรตัวก็เอายาสีฟันทาเข้าไปทาตัวชอบแบบเหนียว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 แต่เรานั้นทาไม่ได้นะเราไม่ชอบเหนียวเหนียวใช่ไหม ถ้าจะทาก็ผสมกับ ผสมกับอะไรอะโฟมล้างหน้ามันทำไม่ให้เหนียวเหนียวหน้าใช่ไหมหน้ารวยอันแกทาได้เลยเพราะแกเบิดเบิดรู้รู้อยู่แล้วแกก็มาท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 ุกวันเลยทาทาหน้าแกตอนนี้เกลี้ยงเกลี้ยงกว่าฉันอีกนะ นี่นี่นี่เห็นไหมสิวขึ้นหน้ารวยไม่มีสิวนะหน้าเกลี้ยงแวววับ ผู้ชายโอโสหลงนะ เรียกกันทุกวันเลยพาเราขับรถไป ว่าไปไหนนะรวย ไปดูอโสว่าเอาตัวไปจีบอโสลาวไม่มันกูไม่ได้จีบกูไปขอข้าวกินรู้ไหมอโส ชอบหน้ารวยอยู่นะ มันมีอยู่คนหนึ่งโรหน้าโรชอบหน้ารวยจีบหน้ารวย
อืมนั่นแป้งไม่เจ็ดสิบบาท
นั่นรู้ไหมหน้ารวยตอนนี้นะห้าสิบโอ้หกสิบหกสิบหกสิบสามหกสิบสองแล้วนะแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคนอายุห้าสิบกว่าๆนะ ใช่ หน้ารวยสวยนะใครๆก็เห็น คือไม่ได้สวยแบบคนแก่นะไม่ได้สวยแบบคนแก่ เขาเรียกว่าสวยแบบ ธรรมชาติ ฝ้าสิวไม่มี เนี่ยเขาเรียกว่าสวยธรรมชาติ ก็เหมือนกับฉันนี่แหละเห็นไหม ดูดูดูไม่มีคิ้วไม่มีขมวดไม่มีอะไรนะหน้าตา ก็คนสี่สิบกว่าอายุคนนี้มันก็ได้อยู่แล้วแต่บางคนเขาคิดว่าเรายี่สิบเก้า ยี่สิบเก้านะ ฝรั่งมันเชื่อนะว่าเราอายุยี่สิบเจ็ดมันเชื่อ มันมันโง่ไง มันมันมันดูยังไงนะว่าเราอายุน้อยกว่า เราก็ว่าหน้าตาเรานะ มันก็ได้อยู่นะสี่สิบกว่าแล้วมันดูยังไงวะยี่สิบเก้า สามสิบ อ่อนไปตั้งสิบกว่าปี ดูด่ะ แล้ววันนี้ไม่มีอะไรมากหรอกแค่มาไว้ดูเล่นๆแล้วก็พี่เยา พี่เยาชอบให้ให้ให้ทำอะไรแบบนี้เลย แล้วก็ปาเล็ก โอ้ ก็ลองมาทำดูเหมือนพี่เยาเห็นพี่เยาชอบทำ ก็ลองมาทำดู ก็ขอบคุณพี่ป้าเล็กก็พี่เยาด้วย ขอบคุณทุกคนที่มาฟังแล้วก็มาดูกันวันนี้ แล้ววันหลังจะไลฟ์ให้ฟังใหม่ จบแค่นี้นะคะบ๊ายบาย